มี เอฟ ซี บอกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไม ผู้ป่วยมะเร็งถึงต้องกินต้นอ่อนข้าวสาลี อ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้นะ พิมพ์ครั้งที่ห้า ซึ่งข้อมูลคือพิมพ์ครั้งที่ห้านะ ขณะนี้คุณรู้หรือไม่ว่ามะเร็งเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตชาวโลกและในไทยเป็นอันดับที่หนึ่ง ในไทยมีผู้เสียชีวิตด้วยมะเร็งชั่วโมงละเจ็ดคน ข้อมูลอันนี้คือพิมพ์ครั้งที่ห้านะ ปัจจุบันเนี่ยมันมันเกินอยู่แล้วแหละ และรู้หรือไม่คนในโลกจำนวนหนึ่งเขารู้ว่าต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยเป็นสุดยอดของพืชชนิดหนึ่งในการบำบัดมะเร็ง และอีกหลากหลายโรคร้ายขณะที่ไทยเนี่ยตระหนักขึ้นทุกทีเนื่องจากอะไร ต้นอ่อนข้าวสาลี ถ้าปลูกเองมีราคาแสนถูก น้ำคั้นสดๆเนี่ยนะคะ ประมาณไม่กี่บาทนะคะ ถ้าเป็นโรคเสื่อมนะบริ บริโภคเนี่ย สามถึงหก ออน ค่าใช้จ่ายก็น้อยมากๆนะคะ เป็นอาหารพลังสด และใช้เวลาเร็วในการบำบัด ขณะที่ชนิดอื่นเนี่ยมีราคาแพงกว่ามากนะคะ รวมทั้งยังบริโภคได้เป็นเวลานานต่อเนื่องคือไม่มีพิษ สอง นักวิทยาศาสตร์ หลายคนนะคะ เขาพิสูจน์ไปแล้วว่าหญ้าเนี่ยเป็นอาหารที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก มนุษย์กินข้าวเป็นอาหารมานับหมื่นปี สัตว์ที่กินหญ้าอย่างเดียว เช่น ช้างม้างัวควายแข็งแรงมากนะคะ และไม่ ก็เรียกว่าไม่ค้นพบว่าจะเป็นมะเร็งสักเท่าไหร่ที่กินพืชธรรมชาตินะ สาม ต้นอ่อนข้าวสาลีมีคลอโรฟิลล์ที่สูง บางแหล่งที่เขา ค้นคว้านะ มีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คลอโรฟิลล์เนี่ยมีโมเลกุลคล้ายเฮโมโกลบิน จึงนำออกซิเจนไปสู่ร่างกายได้ดี และมีงานวิจัยแล้วว่าที่ใดที่มีออกซิเจนอยู่ที่นั่นจะไม่มีมะเร็ง สี่ มีเอนไซม์ เอส โอ ดี และ พี โฟร์ ดี วัน ซึ่งมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระชั้นยอด ทั้งสามารถเข้าไปกัดกินโปรตีนที่ห่อหุ้มเซลล์มะเร็งเพื่อให้ภูมิต้านทานของเขาเนี่ยเข้าไปทำลายนะคะ ห้า ในไทยมีงานวิจัยที่ยืนยันถึงคุณสมบัติของต้นอ่อนเนี่ยตามหนังสือเนี่ยหลากหลายเลยนะคะ เช่นงาน หลากหลายเล่มนะ ข้อหกนะคะ การรับประทานน้ำคั้นสดจากต้นอ่อนข้าวสาลีหนึ่งออน เทียบเท่ากับการกินผัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม บางแหล่งเนี่ยนะคะ เขาค้นพบว่ามีธาตุเหล็กมากกว่าผักขมที่ป๊อปอายกินนะ ห้าเท่า วิตามิน บี มากกว่านม สามสิบ เท่า วิตามินซีมากกว่าส้ม เจ็ด เท่า สรุปโดยรวมเลยนะคะ เขาเรียกว่าพืชชนิดนี้หรือต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยจัดเป็นอาหารทิพย์แห่งศตวรรษนะคะ ที่สามารถฟอกเลือด บำรุงเลือด แล้วก็เติมสารอาหารให้กับเลือดได้อย่างชั้นเลิศ